สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลล์ปิ่นอีกแล้วนะคะ วันนี้ เราอยู่กับตัวนี้ค่ะ นิสสัน New TERRA นะคะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดของปี 2022 นะคะ นิสสัน TERRA ตัวนี้นะคะ ออกแบบมาใหม่นะคะ สวยมากก็ดูจากกระจังหน้านะคะ เดี๋ยววันนี้ เซลล์ปิ่นมีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ ออกรถตัวนี้นะคะ ใช้เงินน้อยมากๆนะคะ อยากรู้ว่าใช้เงินเท่าไหร่ เดี๋ยวติดตามท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรอบตัวรถกันก่อนนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้เซลปิ่นก็ได้พาเข้ามาอยู่ในตัวรถ New TERRA ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเครื่องเสียงกันนะคะ ตัวนี้เป็นจอนะคะ 9 นิ้วนะ ตัวนี้ใหญ่พิเศษเลยนะจ๊ะ เครื่องเสียงนะคะจะเป็นของ Bose นะคะ ข้างหน้านี้นะคะ จะมีตัวพับเบาะอัตโนมัตินะคะ เราสามารถ พับเบาะ กดพับเบาะได้นะคะ แอร์คู่หน้าเป็นแอร์ออโต้นะคะ ภายในเราจะตกแต่งเป็นสีดำแดงนะคะ ตัวนี้ เป็น push start นะคะ แต่ว่า ข้อเสียของเรานิดนึงนะคะ ตัวนี้ต้องขอพูดนิดนึง ก็คือยังไม่เป็น เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ จะเป็นเบาะไฟฟ้าแค่คนขับเนาะ นี่เราปรับกันอย่างนี้นะคะ เบาะคู่หน้าไฟฟ้า นี่ แต่ต้องขออภัยนะคะ คุณลูกค้านะคะ ก็เนื่องจากที่ บริษัทของเรานั้นเล็งเห็นว่าคนขับเนี่ยจะปรับเปลี่ยนอิริยาบถบ่อยเนาะก็เลยได้ใส่เบาะไฟฟ้ามาที่คนขับอย่างเดียว ส่วนคนนั่งไม่ค่อยได้ปรับอะไรก็เลยไม่ได้ใส่มานะคะ ตัวนี้อยู่ที่ราคา 1,499,000 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดขับ 4 จ้ะ ตัวนี้สามารถปรับได้เป็นขับ 2 ขับ 4 แบบเรียลไทม์นะคะ แล้วฝาท้ายนะคะ เราสามารถเปิดอัตโนมัติได้ด้วยเท้านะคะ ถ้ามือเราไม่ว่าง นี่ ฝาท้ายนี้สามารถตั้งระดับได้นะคะ ความสูงนะคะ เวลามือเราไม่ว่าง อยากปิดเหมือนเดิม สะดวกสบายมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในนะคะ นอกจากเรากดปุ่มจากด้านหน้าได้แล้ว เรายังสามารถดึงเบาะจากตรงนี้ได้ด้วยนะคะ พับเบาะให้คนด้านหลังขึ้นอย่างสะดวกสบายนะคะ พับได้หมดเลย แล้วด้านหลังนี้นะคะ เราก็มีจอนะสำหรับไว้ดูหนังให้คนด้านหลังได้ดูหนังได้อย่างสนุกสนานระหว่างเดินทางด้วยนะคะ เบาะด้านหลังของเรานะคะ ดีไซน์พิเศษจะสูงกว่าคนขับด้านหน้านะคะ ทำให้เรามองเห็นทัศนียภาพด้านหน้าได้อย่างสบายตานะคะ แล้วก็ไม่ทำให้เราเวียนหัวด้วยนะ ไม่ทำให้เราเมารถด้วยค่ะ และพบกับโปรโมชั่นพิเศษของเรานะคะ ประจำเดือนนี้นะคะ ดอกเบี้ยต่ำเพียง 1.19% นะคะ ผ่อนนาน 48 เดือนนะคะ เริ่มต้นดาวที่ 25% เท่านั้นนะคะ รถระดับผู้บริหารระดับนี้นะคะ ทุกท่านควรมีไว้ในครอบครองนะคะ ยังไงฝากโปรโมชั่นดีๆไว้ด้วยนะคะ วันนี้ก็เซลปิ่นก็ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามชมนะคะ ยังไงอย่าลืมติดต่อมานะคะ ข้างล่างนี้ชื่อ ID Line แล้วก็เบอร์โทรของเซลปิ่นนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ